ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เขตห้า พรรคเพื่อไทย วันนี้เป็นวันที่สองที่สภาผู้แทนราษฎร ได้มีการอภิปรายในญัตติด่วนเกี่ยวกับกรณีการชุมนุมเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษา และพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตย ซึ่งการอภิปรายตลอดสองวันที่ผ่านมา พอจะสรุปได้เป็นสองแนวทาง คือแนวทางแรกต้องการให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อรับฟังความเห็นของนักเรียนนักศึกษา แนวทางที่สองคือให้สภาผู้แทนราษฎรได้มีการอภิปรายเกี่ยวกับกรณีการชุมนุมเรียกร้องของนักเรียนนักศึกษากันอย่างกว้างขวาง และให้รวบรวมความเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อส่งต่อไปยังรัฐบาล ให้รัฐบาลรับฟัง และนำไปแก้ปัญหาต่อไป ท่านประธานที่เคารพคะมีท่านสมาชิกหลายท่านได้นำเรียนไปแล้วว่าการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาเยาวชน และประชาชนผู้รักประชาธิปไตยในครั้งนี้ มีการประกาศข้อเรียกร้องสามข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือผู้ที่ครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ คือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประยุทธ์ยังมีบทบาทต่อวุฒิสมาชิก สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งแต่งตั้งโดยพลเอกประยุทธ์เมื่อครั้งเป็นอดีตหัวหน้าคสช.และเป็นตัวแปรสำคัญในการแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาฝ่ายค้านได้เรียกร้องมาโดยตลอดว่าให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ แต่ติดปัญหาอยู่ที่คนคนเดียวค่ะ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่นอนกอดรัฐธรรมนูญฉบับนี้เหมือนกอดอำนาจตัวเอง วันนี้นักเรียนนิสิตนักศึกษาพี่น้องประชาชนออกมาเรียกร้องให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ ดังนั้นผู้ที่ต้องตอบสนองต่อข้อเรียกร้องนี้ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าพลเอกประยุทธ์จริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญต้องส่งสัญญาณไปยังพรรคร่วมรัฐบาลและสวสองร้อยห้าสิบคน ส่วนฝ่ายค้านเราพร้อมที่จะแก้รัฐธรรมนูญตั้งนานแล้วค่ะ มีเพียงพลเอกประยุทธ์ที่ไม่เคยแสดงท่าทีใดๆว่าจะให้มีการแก้ ดังนั้นอุปสรรคที่สำคัญที่สุดในการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ประเด็นที่สองค่ะ นักศึกษาเรียกร้องให้หยุดคุกคามประชาชน ซึ่งผู้ที่มีอำนาจก็คือรัฐบาล มีทั้งกลไกตำรวจทหาร ฝ่ายความมั่นคง มีสรรพกำลังเต็มมือค่ะเพราะฉะนั้น คนที่จะตอบคำถามกับนักศึกษาและประชาชนในประเด็นนี้ได้ดีที่สุด ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่ใช่สภาแห่งนี้ ประเด็นที่สามค่ะมีการเรียกร้องให้ประกาศยุบสภาซึ่งเป็นการเรียกร้องตามวิถีทางแห่งระบอบประชาธิปไตย ซึ่งคนที่มีอำนาจยุบสภานี้คือนายกรัฐมนตรีไม่ใช่สภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานสภาก็ยุบสภาไม่ได้รองประธานสภาก็ยุบไม่ได้สสก็ยุบไม่ได้ค่ะ ผู้ที่กุมอำนาจเด็ดขาดในการยุบสภาผู้แทนราษฎรคือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านประธานที่เคารพคะถ้าเราจำกันได้ค่ะ เมื่อครั้งที่รัฐบาลมีปัญหาจัดสรรผลประโยชน์ภายในไม่ลงตัวมีรายงานข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ออกมาขู่พรรคร่วมรัฐบาลทุกวันว่าจะยุบสภาค่ะวันนี้ นักเรียนนักศึกษาพี่น้องประชาชนออกมาเรียกร้องให้มีการยุบสภาแต่พลเอกประยุทธ์กลับเพิกเฉย สรุปแล้วการยุบสภาเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ใช้เพื่อขู่พรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้นหรือคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันเชื่อว่าหากจำเป็นต้องมีการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ ฝ่ายค้านก็พร้อมที่จะพิสูจน์ศรัทธาประชาชนอีกครั้งหนึ่ง แต่ดิฉันมีข้อสังเกตว่า ถ้าการเลือกตั้งเกิดขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับนี้ การเลือกตั้งก็จะกลายเป็นเพียงแค่พิธีกรรมให้พลเอกประยุทธ์และคณะใช้ชุบตัว สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองในการจัดตั้งรัฐบาลและครองอำนาจที่บิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชน ดังนั้นก่อนที่พลเอกประยุทธ์ จะตัดสินใจยุบสภาหรือลาออกต้องให้มีการแก้รัฐธรรมนูญค่ะต้องทำให้รัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง สองวันที่ผ่านมาค่ะมีท่านสมาชิกได้อภิปรายว่า สภาผู้แทนราษฎรต้องเป็นศูนย์กลางในการรับฟังแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ประชาชนจะไม่รับผิดชอบต่อการเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษาไม่ได้จึงต้องมีการตั้งกรรมาธิการดิฉันกราบเรียนว่าดิฉันเห็นด้วยนะคะที่สภาผู้แทนราษฎรต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ แต่คู่กรณีโดยตรงต่อข้อเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษาในครั้งนี้คือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่สภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานสภาได้บรรจุญัตติด่วนและเปิดให้มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง ซึ่งก็ได้มีการแนะนำให้รัฐบาลรับฟังแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีนี่คือการรับผิดชอบของสภา สภาแห่งนี้กำลังทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการรับทราบรับฟังปัญหาโดยภาพรวมทั้งหมด แต่คนที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดและสามารถตอบสนองต่อข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของนักเรียนนิสิตนักศึกษาได้คือพลเอกประยุทธ์นายกค่ะ ที่ผ่านมาค่ะพลเอกประยุทธ์รับฟังคนอื่นได้ออกจดหมายไปสอบถามเดินทางไปขอรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆแต่วันนี้ลูกหลานอนาคตของชาติอยากให้ท่านรับฟังทำไมท่านจะรับฟังไม่ได้คะ หรือท่านเห็นนิสิตนักศึกษาประชาชนเป็นศัตรู ก่อนเกิดวิกฤตโควิดค่ะนักศึกษาได้เคยออกมาชุมนุมเรียกร้องไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะแต่ประชาแต่พลเอกประยุทธ์ก็เพิกเฉย และตอนนี้ค่ะ ไม่รับฟังไม่เท่าไหร่นะคะยังมีการต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีกจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมทั้งๆที่ประเทศไทยไม่มีผู้ติดเชื้อมาแล้วเกือบสองเดือนค่ะสรุปแล้วพรกฉบับนี้ใช้ควบคุมไวรัสหรือควบคุมวัยรุ่นกันแน่คะ ท่านประธานที่เคารพคะ ดิฉันไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ วันนี้สภาผู้แทนราษฎรต้องไม่บิดเบือนข้อเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษาค่ะเพราะเขาไม่ได้ร้องขอต่อสภาค่ะเขากำลังส่งเสียงไปยังรัฐบาล การตั้งกรรมาธิการจะไม่มีประโยชน์ใดๆในการแก้ปัญหาครั้งนี้ คนที่จะแก้ปัญหานี้ได้คือลุงตู่ค่ะไม่ใช่ลุงชวนค่ะเขาไม่ได้ถามสภาผู้แทนราษฎรค่ะเขาถามไปยังรัฐบาลขออนุญาตใช้อีกครึ่งนาทีค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะพลเอกประยุทธ์จะปัดความรับผิดชอบแล้วใช้เวทีสภาเป็นเครื่องมือในการซื้อเวลาให้รัฐบาลไม่ได้ค่ะ ข้อเรียกร้องทั้งสามข้อเป็นข้อเรียกร้องที่สมเหตุสมผลและมีศูนย์กลางของปัญหาอยู่แค่คนคนเดียวค่ะคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าพลเอกประยุทธ์ค่ะจริงใจในการที่จะแก้ปัญหาจริงใจในการที่จะรับฟังเสียงของนักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนไม่จำเป็นต้องใช้กลไกกรรมาธิการค่ะ ท่านสามารถฟังเสียงประชาชนได้โดยตรงและสามารถลงมือแก้ปัญหาได้แต่ตอนนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะขอบคุณค่ะ